สวัสดีครับก็อยู่กันหน้า TikTok เราจะมาสอนการปั๊มบันทึกก็คือเป็นการปั้มบันทึกตรงนี้นั่นเองนะก็สามารถกดบันทึกตรงนี้นะก็สามารถเพิ่มยอดได้เหมือนกันเนาะอาสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มยอดตรงนี้ครับให้เพื่อเปิดการเห็นเนาะก็สามารถทำได้ครับก็เลยก็มาดูที่ช่องเราแล้วก็มาดูที่คลิปเนาะแล้วก็มาเลือกปั๊มคลิป ที่เราต้องการปั๊มเราก็เลือกเป็นคลิปนี้แล้วกันนะแล้วก็มาเอาลิงก์ตรงนี้เนาะก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้มาการในการเพิ่มตรงนั้นโดยที่เราไม่ต้องใช้รหัสผ่านแล้วก็ไม่ต้องล็อกอินบัญชีโซเชียลใดๆทั้งสิ้นนะเพียงแค่เราใช้ลิงก์ตรงนี้การปั๊มเท่านั้นนะสังเกตว่าตัวนี้การบันทึกยี่สิบสี่ครับก็สามารถเพิ่มได้ง่ายเนาะ แล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ครับ เค เอ็ม เอ็ม นะครับขีด ที เอช จุด ซี เอ็ม นะก็สามารถมาเพิ่มยอดไลค์ในตัว เพิ่มยอดบันทึกหรือว่าเพิ่มยอดไลค์หรือว่าเพิ่มยอดต่างๆของโซเชียลมีเดียนะผมก็จะใช้ในส่วนของตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นั่นเองเนาะก็เหลือใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังเป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตัวนี้ครับเนาะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านการสมัครนะสองช่องนี้ก็ติ๊กให้เป็นเลขถูกแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปครับในส่วนนี้ผมก็เป็นสมาชิกกับตัวเว็บไซต์บอลแล้วก็มาดูที่ตัวนี้เนาะลงชื่อใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าชื่อใช้งานแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครเมื่อกี้นะแล้วก็กดลงชื่อใช้งานไปครับ อ่ะในส่วนนี้เพื่อนๆก็มาดูที่หมวดหมู่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆที่ใช้มากมายเนาะก็เราก็จะเลือกวิธีการ TikTok ดูการแนะนำตัวไซต์คิดบิมครับราคาถูกลงมาเรื่อยๆตรงนี้นะก็จะมีบริการของ TikTok หมดเลยเรื่องการเพิ่มติดตามครับการเพิ่มยอดวิวการเพิ่มคนถูกใจครับการแชร์แล้วก็จะเลือกวิธีการปั๊มบันทึกตัวนี้เนาะแล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้ครับมากดวางในช่องคำว่าลิงก์ตรงนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณนะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะสูงสุดอยู่ที่แสนห้าครับหรือเปล่าโอเคแสนห้านะแล้วก็จะ ปั๊มไปสักประมาณหนึ่งร้อยครับแล้วก็กดสั่งซื้อไปเนาะครับการอยู่ที่หนึ่งบาทนั่นเองครับ อ่ะเมื่อคุณสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะเขียนว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วก็รอยอดแล้วขึ้นได้เลยนะครับมาตัวนี้ก็ใช้เวลาในการปั๊มไม่นานเนาะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนั่นเองครับ แล้วก็ตัวหนึ่งก็จะเป็นรหัสครับเจ็ด แปดสองครับแปดเจ็ดห้าเอ้ยขอครับแปดเจ็ดสองครับตัวนี้ก็เป็นบริการครับปั๊มบันทึกนะสูงสุดนะครับตัวนี้นะสูงสุดสองร้อย เอ็ม นะครับแล้วก็เป็นลิงก์นะครับการอยู่ที่ หนึ่งบาทครับแล้วก็ปริมาณที่เราเลือกคือหนึ่งร้อยคนนั่นเองเนาะตัวนี้ก็มาดูยอดเดิมอยู่ที่ประมาณสี่คนก็สามารถกด refresh ดูได้ครับ ตอนนี้ก็ยอดจะไม่เพิ่มแล้วก็รออีกสักครู่เนาะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่เป็นขออภัยยังไม่มียอดเงินตัวนี้ในการใช้งานก็กดการเติมเงินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้เนาะก็กดที่การเติมเงินนะตัวนี้ก็เป็นช่องทางการเติมเงินจากตัวเว็บไซต์เนาะก็มีตัวสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับสามารถสแกนได้ทุกธนาคารแล้วก็ True Money Wallet Alpha Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตครับแล้วก็ช่องทางต่างๆก็เป็นช่องทางการ เงินต่างประเทศครับพวกเหรียญบิตคอยน์สกุลดิจิตอลต่างๆคนนี้ก็สามารถเติมได้ทั้งหมดเนาะตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับจากตัวเว็บไซต์เนาะ ว่าการเติมทั้งหมดนั่นเองนะครับใครที่ไม่สามารถแนะนำเพื่อนก็คลิกเข้ามาการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นช่องทางการแนะนำเพื่อนจากตัวเว็บไซต์นะเพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนสมัครได้เลยเนาะก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมเนาะ แต่ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเว็บไซต์ปั้มไลค์เป็นของตัวเองนะเป็นแบบปีก็ก็สามารถมาเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนนะตัวนี้ก็จะได้ระบบเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะตัวนี้ก็เป็น รายละเอียดต่างๆในการเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ก็สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับตัวเว็บไซต์คลิปนี้มันก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องใช้ผ่านการปั๊มนะเพียงแค่เราใช้ลิงก์ในการปั๊มเท่านั้นสังเกตว่าตัวนี้ก็จะมียอดเริ่มขึ้นเข้ามานะตอนนี้ก็จะมีการกดเข้ามาเรื่อยๆเนาะก็จะมาทีละหนึ่งทีละสองเพราะว่าเป็น account จริงที่มากดให้เรานั่นเองครับเนาะก็จะทำงานเรื่อยๆเนาะ อ่าตอนนี้ก็มาดูที่ระบบการซื้อนะถ้ามาเสร็จแล้วมันก็แจ้งว่าเสร็จตรงนี้คือรอระบบการก็คือรอระบบดำเนินการให้เราเองเนาะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาใช้งานโดยใช้คลิปวิดีโอแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับตัวใช้คลิปวิดีโอเพิ่มยอดต่างๆทางโซเชียลมีเดียนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้าผม